เฮลโลสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีพี่น้องซาลาหาหแลอกะเอฟซีพี่น้องสาวฟังไทยนําเดิมวันนี้หฮากะมาอยู่กับซองซาลาคือเก่าพี่น้องวันนี้ซาลาสิผ้าพี่น้องไปใจตลาดเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศน้ำแรงเลยน้องหล่ะสิผ้าพี่น้องไปสือเครื่องอยู่ตลาดเนาะพี่น้องด้วยงบซองแสนกีบจ้านี่งบซองแสนกีบมีใบแสนกับใบหากสิบแล้วก็ใบสิบพันใบสามพันกีบอันนี้ใบแสนเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือ บหาซิพ่นกีบหรือว,ว่าลายเป็นเงินบาทก็ประมาณสนะี่ร้อยเนาะสี่ร้อยบาทเนาะพี่น้องสองแสนเพราะว่าเดี๋ยวนี้เหรีเงินขึ้นแหงเนาะอ่าหล่อหนึ่งก, 10, 000, กับนะหาซิพ่นกีบเนาะสองหล่อกับแสนหนึ่งสามหล่อกับแสนหาคือว่าสองแสนกับประมาณอยู่สี่ร้อยบาทเนาะพี่น้องสี่ร้อยบาทนี่แหละน้องลับสีผ้าพี่น้องไปจ่ายตลาดเนาะเพราะว่าน้องราบด้วย้องรับเมื่อเคยไปจ่ายตลาดฐานะพี่น้องน้องลับสิลองไปเบิร์นมอนี่เนาะว่าสินค้าสีึ้นลายซ้ำใดเนาะเพราะว่า เลทเงินบาทขึ้นแห้งเนาะพี่น้องซูมเงินนี้นเงินบาทเอ้ยเงินกีบพ้องเฮานี้ออนคาลาลพี่น้องแซนกีบในยูบฮอดมือเลยเนาะยูฮอดมือเบิดแล้วนี่เฮาซีมาพาพี่น้องไปซื้อเครื่องจัลลาดด้วยงบสี่อยบาทหรือว่าซองแซนกีบว่าเฮาสิไหนยังมาแน่เดินตลาดซิผาพี่น้องไปตลาดแล้วก็ไปเบิง่งว่าสินนขายอยู่ลาวเฮาซี่แพงหรือว่าจังไหนเนาะขึ้นตามเงินบาทแน่นอน ไปกันเลยพี่น้องสิพาพี่น้องไปใส่งบด้วย400บาทด้วยซองแซนด์กรีดนั่นเองเนาะไปซื้อของนำกันเลยทุกคนตอนนี้เขามาหอดตลาดแล้วเนาะเรโ,โดนเถื่อพาพี่น้องมาเน,น,นี่ยน้องลาสีเก็บบรรากาศอยู่แถวเซ็นทางไปตลาดเขาแล้วเ่าสีแว่ยบอลฮานเวียดเนาะไปซื้อเสื้อต,ตอนนี้เขาก็อยู่แถว ้นทางบรรยากาศยามแรงกับประมาณนี้เลยเดินหน้าซีนิวิวให้เบิกเลยเดี๋ยวนี้เลยค่ะบรรยากาศยามแรงของเขาเนาะพาพี่น้องมาตลาดโดนโดนเถือปีละครั้งวมดสั่นเลยเดือนละเถือเขาก็มาฮอดแถวตลาดเลยเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มพาเครื่องลายไปซื้อเครื่องเขาก็สิไปซื้อมองมือสองไปซื้อ าเวียดก่อนเนาะไปซื้อย่คุ่นก่อนแล้วค่ะสิมาพี่ซื้อใสนอกก่นอวันนี้ง,ดง,ดงแดงๆแบบนี้เลยจ้า อันนี้ไปด้วยใส่งอย่างแล้วเดี๋ยวเอาเอนมเอาข,อน,มอาขอนมก่อนจ้าดูเราจะได้อะไรบางนะ 红烧鱼没米了。 เื่องที่สื่อมาทุกคนมาหอยมนลองตองแต่งภูมิใจที่ตัวเองมีเท่านี้กระห็ดเท่านี้เนาะคนเพราะว่าฉันบ่มีเงินค่ะฉันมีเท่านี้ฉันเกาะมาวางขายเท่านี้เนาะยัย มาฮอเทือนแล้วเขาก็มาดูดยิ่ยังให้ซืึนใจก่อนจากข่าวหนึ่งเนาะชื่อโกโก้มาเอ,อเวอร์แมนชื่ออันนี้เผือกเนาะขนมไข่มุกค,ค่ะขวดละซา,าวบาทเนาะสิพันกิลเหมืหอนยิ่งยังให้สดให้ซึมใจก่อนแล้วน้องหล่าสิมาเบาเรื่องสินค้าอยู่สปปลาวเฮาเนาะมันเดี๋ยวซีบอกให้ฟังกินก่อน ชืนใจมากมและนี่คือเครื่องค่นลองหลาไปซื้อมาพี่นอ้องเดี๋ยวให้เบิงง่าเบิดเท่าไรนี่ลองหลาเบิดแส้ซนเซนหนึ่งเซนหนึ่งเนาะสองร้อ,อ,รอบาทอันนี้คือสองพันคีิ แล้วันบาทบอเป็นอะไรกันนี่เอา 15, 000, สิบห้าพันสองพันสี่พันแต่ว่าน้องลาซสืออันนี้นำแล้วก็สืออีกอันอื่นนำก็เลยเบิดไปสองร้อยเนาะหรือว,ว่าหนึ่งแสนกีดนั่นเองพี่นอ้องบอกเลยว่าเครือองโคตรแพงเลยนะ นวลลองหลาบ่าไปตลาดก็ไดเครื่องมาซ้ำหนีสือกอับเบิดไปแสนหนึ่งแสนปลายเดียวตอนนั้นลงหลาคืออันนี้นะสิบห้าพันพี่น้องสิบห้าพันเดี๋ยวนี้สาวสี่แล้วจ้าห็นบอกคืนแพงขนาดเลยอันนี้สิบเจ็ดเดี๋ยวนี้สาวสองสิบพันเดี๋ยวนี้สิบห้า ิบแปดเดี๋ยวนี้สาวสีบอคืนแหงไหค่ะพูว่าเดี๋ยวนี้สินค่าแบบว่ามันคืนแหงเพราะว่าเงินบาทคืนว่ะซิพี่น้องเออนางหล้ากับตองแบบได้ทำใจเนะาะทำใจว่าย้ำภาพว่าเงินบาทคืนคืนแหงเนาะเงินเลดอ่านะช่วันี้นี่หนึ่งพันบาทก็ได้ห้าแสนสาวพันกีบแล้วเนาะถ้าเป็นอายเป็นเงินกีบเลาาเหาเนาะเงินก็คืนเครื่อังก็คืน แต่ว่าเงินเดือนบ่ขึ้นเงินเดือนพนักงานเนาะก็ประมาณล้านปลายล้านสองล้านสี่นี่แหละอ๋อใส่เรืองมาซัมนี่เบิดไปหนึ่งแสนปลายแสนหนึ่งแสนปลายได้เครื่องมาสี 4, 4, 5, 5, ย่ยางสี่ยางหายางเนาะใส่มาซัมนี่กับเบิดไปแล้วจ้าพี่น้องเงินบาทขึ้นแหงเนาะเขาอะไรเป็นเงินบาทด้วยเนาะ น้องหลาไปซื้อคือเอางกี่เขากับแบบไรว่าตัวเองซื้อมากับเป็นเงินบาทอีสิฮนะนเขาก็เลยแบบไรเป็นเงินบาทให้ด้วยพี่น้องแม้แต่ผาก,กาดเขาก็ไไรเป็นเงินบาทเนาะโทษบอกกระโทษอยู่ไรน,น้องหลาคิดว่าเขากับเอาขนมมาขายเนาะซื้อขนมมาขายพี่น้องซื้อมามาขายหรงละพันสองพันสิแหละพอได้กำไรมาซื้อกินอื่นอีสนน นี่อะไรคอนโดมาเท่านี้ก็บเบิดปลายแสนปลายจ้าเงินบาทขึ้นแหงเนาะอ,อะไรเอาเงินแบบเงินบาทมันขึ้นสิเขาว่าเพราะว่า,าทิดก่อนทองล่าไปซื้อยังได้งทงสิบปลายพันนะมาส่วงนี่มาคือมาซื้อทิดนี่กับบาทผ่านปลายงสาวปลายพันกีบเลยพี่น้องเงินบาทขึ้นแหงขนาดเขาขว่เดี๋ยวนี้เงินบาทอ่าหนึ่งพันบาทมันได้อยู่หาแสนสาวพันกีบเนาะอันนี้เขาอ,อะไรเลขธานาคารใลดพี่น้องถามว่าอะไรเลขอ่า เด็กีสรางข้ออื่นแบบว่าแถวเขามีมีเงินแบบเขาเ้าแรลกอ่าอยู่ห้านเนาะมีหานแลกเ,เงินบาทเงินยังะนาเขาก็แหงสีแพงเนาะแหงสีลายก่านห้นมาจักแต่ว่าอันนี้เขาไลยเงินเดธนาคารเขาว่าห้าแสนสองพันคีบเนาะน้องมาไปซื้อมาวันหนึ่งไปซื้อนําร้านคนเวียดเนาะเพราะว่า,วาสินค้าส่วนใหญก็บมหูมาเตียดดมาเต่ไทยบมโหูคือกันพี่น้องแต่ว่าเขาไลยเป็นเงินบาทเบิร์ดพี่น้องว่าจะเป็นผักกอกผักกาดนอหมกนอไหม่ เออว่เอามาลงหลักก็สิเ่าห้ฟังเด้อมือเศาร้มืเมนมือนั่นน้องมือเมนมือเสาร์มือนั่นลงหลักไปตลาดไปหาซื้อผักกาดเนาะเขาไล้ hmm. ผ,ผักผักหนาตะกี้หันมัดหนึ่งห้าพันกีพี่น้องมาเดี๋ยวนี้เ่าว่าเงินบาทขึ้นเขาก็เลยเอาขึ้นนําเนาะเขาว่าเขาใช้ปุ๋ยเด้เขาว่าซื้อ ซื้อมาค่ะว่ามันกาแงเลาะเขาก็ไล่มาน้องลาก็จนแบบตกใจฮะพักการ์ดก็ต้องไล่เป็นเงินบาทมาซู้อเออไล่กับไล่ซาเนาะอีทนนหม่ข่าวสิเขาก็แบบพักการ์ดเขาก็ไล่ใช้เงินบาทอีนี่เขาไล่กับบาทแม่แต่เฮ็ดปวกเขาก็ยังไล่ใช้เงินบาทพี่น้องเอยคิดเอาซํำนันเนาะเื่องแน้วนี้แหงเข่าสีไล่เนาะนี่นี่แหงเขาไล่เลยเข่าไล่ค่าซาไคลมุกค่านี่ค่าน้ำน้ำตอกน้ำตาลค่าขวดค่ายางค่านี่ ดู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 แทงมันสีแพงเนาะพี่น้องเอ้ยแพงแพงแล้วนี่ยอมหับเลยว่าเงินบาทแพงแห้งเงินบาทขึ้นแห้งเลยพี่น้องน้องลาเป็นตาอยากไปเหตุงานอยู่ไทยไปที่มีอยากมีงานอยู่ไทยก็ติดต่อมาหาน้องลาบเด้อน้องลาสิไปเหตุการอยู่ไทยแล้วจ้าอยู่นี่บ้ไหวเนาะได้เงินมาแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งหันบอพอนะพี่น้องไปตลาดข้าวหนึ่งเบิดแล้วแสนหนึ่งซองแสนเพราะว่าเครื่องมันแพงฮะแพงหลายเนาะไปข้าวหนึ่งกับเบิดอ่า อ่าร้อยหนึ่งสองร้อยะนะพี่น้องซี่ห้าร้อยกับว,ว่าปลายเบิด์ปลายเนาะมื่นหนึ่งหันเบิดเบิดแบดบมันมันมันเบิดไบบาวเพราะว่ามันเงินเงินบาทมันขึ้นแพงนะคือน้องลาวแหละแม่แต่เฮ็ดปวัวเข้ากันกละเงินบาทเด้อเบาไวเบาไวจ้าภายมีงานกาับดต่อหาน้องหลานเดินน้องหลานไปเห็ดงานอยู่ไทยแล้วเดี่อยู่ลาวบ่ได้แล้วจ้าสี่ฮอบเครื่องไปไทยซี่ฮอบเครื่องไปไทยแล้วอยู่ลาวบ่ได้แล้วเบิ่งแม่สิ้นมมาเท่านี้ซื้อเบิดเงินแสนปลายสองร้อยแหละ แค่นี้นะเบิร์ดสองรอยแล้วค่ะไม่ไหวใช่ไหมไม่ไหวค่ะอยู่ประเทศลาวเงินเฟ้อเนาะตอนนี้เงินเฟ้อเราก็ต้องยอมรับความจรงิงสินค่าขึ้นเงินบาทขึ้นเงินเดือนบ่ขึ้นพนักงานทนมาแค่นี้นเราเป็นประสาสนด้วยบ่หูหเงินเดือนเท่าไรเบิร์ดแสนปายสองแสนเท่านี้โอเครู้เรื่องกินอันนี้ให้ซีนใจก่อนอืม กินบ่นบอ่อ่าโอเคกันเลยมันนี้น้องลากระเพ้าพี่น้องไปจ่ายตลาดเนาะไปจ่ายตลาดกระมึดอยู่แสนปลายแสนปลายกับประมาณอยู่แสนหนึ่งแสนปลายเนาะอ่าสองร้อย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 ก็กว่าเนาะนี่ไหนมาเท่านี้จ้าพี่น้อง เงินบาทขึ้นแหงเดอง้อสูมือนีได้มาเท่านี้เนาะมีจ้าโอเคกันเลยสชหรับคลิปนี้นังลากันที่ขอจบคลิปซัมีนเดอ้อเดี๋ยวไปพบกันในคลิปหน้าจา้าใครที่เข้ามารับชมคลิปนังลาบอนี้กับฝากเป็นกำลังใจให้นังลาคลือเก่าเดอ้อมือนี้คอเตอร์ซัมีนจา้าเงินบาทขึ้นแหงเป็นลมก่อนจ้าแป๊บหนึ่งคอเตอร์จา้าไปบายพบกันในคลิปหน้าเดอ้อ